สวัสดีครับทุกคนอยู่ที่บ้านเจเล็กนะครับ เจเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจเล็กกำลังทำหิ้วยำครั้งที่6แล้วนะทุกคน
ค่ะค่ะ
อันนี้แม่เตรียมความพร้อมลงของไว้เยอะแม่รอบเนี้ย <laughs> ขอกุ้งอีกทีหนึ่งกุ้ง <laughs> กุ้งสุก <laughs>
แหม
วันนี้ลงของเยอะไหมเยอะไหมแม่
เยอะลูกก็เยอะทุกรอบนั่นแหละค่ะ อ่า
ให้ทุกคนได้ของเยอะเนาะแต่บางอย่างที่มันไม่ได้จริงๆก็
ใช่
คิวแรกๆอาจจะได้นะฮะ
ใช่แต่รอบนี้ได้หมดแล้วลูกมาเลยลูกส่งมาเลย
คิวแรกๆอาจจะได้นะฮะทุกคน
แต่รอบนี้ได้หมดเลย
คิวหลังๆเนี่ยก็อาจจะตก แต่รอบนี้มีหมึกไข่นะมีหมึกไข่ตัวใหญ่มากเลยทุกคนเดี๋ยวพวกพาไปดูนะฮะ อันนี้หมึกนี่หมึกที่แม่เตรียมไว้นะฮะ
อันนี้คือไซส์ใหญ่
อ๋อนี่คือไซส์ใหญ่ใช่ไหมแม่
อันนี้คือไซส์ย่อมมีอยู่ไม่กี่ตัวเนี่ยดู
อ๋อเนี่ยคือความต่างนะฮะ
นะเห็นผิดกันเลยนะ
อันเนี้ยมือขวาแม่เนี่ยคือไซส์120อันนี้คือไซส์ 200 นะฮะ
200 จ้ะ
เนี่ยฮะทุกคนก็คือเป็นตัวเป้งเลยอ่ะ
จ้า ดูเอานะ
นี่นะของต่างๆนานาแม่เตรียมไว้อะเนาะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้เป็นกุ้งอบเกลือ
เพราะว่าทำ
นะฮะ
เจ๊เล็กให้เจ๊เล็กมาทำบินต่อบิน
แล้วกัน
แล้วมาทยอยอบเกลืออยู่เจ๊เล็กต้องแย่แน่วิ่งอบ
ครับ
ทีละครกอ่ะทีละถุงอะนะฮะ นะเยอะ
ครับ
ไม่ตอบหรอกกี่ตัวเพราะรู้ว่าจะถาม นะ
แล้วก็นี่นะฮะทุกคนก้ามปูนะฮะที่มีหลายๆหลายๆเป็นนิยมเลยนะฮะก้ามปูเนี่ยกล่อง 420นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พวกแนะนำมากสำหรับสายกล้ามนะฮะ
ค่ะ จ้ะ
จะเป็นจับคู่อะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ถ้ายกกล่องเลยก็คือ450นะ
ค่ะ
ถ้าจับคู่เนี่ยพวกก็จับให้ได้นะฮะ50 บาทเริ่มต้นจับคู่กับอย่างอื่นเนาะแต่ถ้าสั่งอย่างเดียวแนะนำพวกเป็นสั่งไป100ดีกว่านะฮะทุกคน
จ้ะ จ้ะ มาดูในความเหมาะสมเลยค่ะ
อันนี้คือน้ำยำอะไรแม่
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่ปุ๊ก
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ ทั้งน้ำทั้งเนื้อคือข้นมากอะทุกคน
ค่ะ
อาจจะดูในกล้องอาจจะดูไม่ชัดนะฮะแต่ถ้าได้ยืนดูตรงนี้คือแบบ คือมันหนืดมากนะฮะทุกคน
คือเดี๋ยวแม่จะคนให้ดูคล้ายๆคล้ายๆกับพวกใส่พวกนมสดกระต่ายเลยนะ มันจะขาวมะนาว
อือหือ
แบบ โอ้โหแม่ทำไว้เมื่อคืนไงแล้วเข้าตู้เย็นไว้เพื่อมันเช้าเช้ามันจะสะดวก
อ๋อ แล้วนี่คือฟุกได้แอบคุยกับแม่มาบ้างนะฮะใครที่สั่งไปอ่ะลองเอาไปแช่เย็นดูนะครับสักคืนเดียวแล้วคืออีกวันมาทานเนี่ยเข้มข้นมากทุกคน
เฮ้ยลูก
ฟุกเคยลองทาน น้ำยำปลาร้าของแม่แล้ว
อือหือ
โอ้คือแบบสุดๆอ่ะ
จ้ะ
คือแบบโอ้โหแล้วไม่ใช่ว่ากลิ่นน้ำปลาร้าคือตีอะไรขนาดนั้นนะฮะทุกคน
ของเรามันจะกลิ่น
คือหอมมันหอมเลย
หอมหอมนวลนวลมันไม่แรง
ใช่ครับ
แต่ถ้าสายอีสานจ๋า เลยอาจจะชอบเพราะว่าบาง
ครับ
บางท่านจะชอบแบบว่ากลิ่นเตะจมูกเลย
อ๋อคือบางคนหนักปลาร้าเลยอะเนาะ
ใช่แต่ของเจ๊เล็กจะทำแบบกลางๆค่ะ
อืมแต่ไม่ใช่แบบเน้นกลิ่นอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ตอนต้มใหม่ๆก็คือกลิ่นคุ้งบ้านนะฮะทุกคน
จ้ะ คือ
ฟุกไม่ได้ถ่ายไว้เสียดายมาก
เจ๊เล็กไม่มีเวลาเองตรงไหนไหมคะ
อืม ครับแม่
เจ๊เล็ก ไม่ได้เน้นต้มแบบประเภทว่า ถ้าต้มแบบเอากลิ่นแรงหน่อยเจ๊เล็กจะต้องเคี่ยวแป๊บเดียว
อืม
แต่ถ้าว่าต้องการให้มันหอมนวลนานๆมันก็ต้องเคี่ยวนานๆหน่อยเพื่อให้กลิ่นน้ำปลามันมากลบปลาร้า
อ๋อ อ๋อการเคี่ยวมันก็ต้องอยู่ที่เวลาในการเคี่ยวด้วยเนาะ
ใช่ถ้าเคี่ยวแป๊บเดียวคล้ายๆก็ต้มแค่ให้เนื้อปลาร้าแตกอ่ะพี่ฟุ๊ก
อ๋อ อือหือ ก็เหมือนแค่ต้มเอาแค่น้ำมันแล้วก็มากรองอะเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่
อ๋อครับมันก็อ๋อเป็นประมาณนี้เนาะ
แต่ถ้าเราต้องการความหอมมาเราจะเคี่ยว
ครับ
น้ำปลาร้าเราจะปรุงรส
อืม อืม อันนี้ในมือคืออะไรอะแม่
อะไรลูก
ในมือคืออะไรของใครเอ่ย
นางรม
อืม
กับแซลมอนนะคะ
ครับ
เนี่ยคุณคิดดูกว่าคุณฟุกจะมาเจ๊เล็กยำไปแค่ไหนแล้วคะ
อืม ครับ
ดู
โอ้ปูม้าไปปูม้าไปเยอะแล้วว่ะ
พี่ฟุก เยอะแซลมอนเนี่ย
โอ้เนี่ยทุกคนดูสีแซลมอนนะฮะ
นะ เนี่ยจะเอาอะไรนะคะ
อืม อันนี้ขนาดว่ามาสดๆแล้วแม่ฟิตไว้อะนะทุกคน
แม่ต้องซื้อสดเพื่อ
คือมาแบบนี้เลยอะ แล้วสีมันยังได้ขนาดนี้นะฮะ
save เนื้อ
อืม นี่เป็นหอยแครงนะฮะ ไข่ปูนะครับไข่ปลาอันนี้ก็คือเป็นเซตนะฮะเซตในถุงถุงละ100นะครับ เออเห็นไหมทุกคนคือแซลมอนแม่แบบสดมากอะแล้วสียังคงทนอยู่เลยนะฮะ
ลูกเอาถุงเซ็ตให้แม่สองอัน
แม่ไม่ได้ผสมสีอะไรทั้งนั้นนะฮะอันนี้คือแซลมอนนี่แม่คัดมาจากที่ไหนอะแม่
แม่ซื้อแมคโครค่ะ
อ๋อคัดแมคโคร
ค่ะน้อยนาขอถุงเซ็ตสองอันลูก
ก็คือแมคโครนี่เขาก็มีแซลมอนหลายเกรดถูกไหมแม่ อย่างที่ฟุกเข้าใจ
เจ๊เล็ กจะบอกคุณให้นะคะตั้งแต่เจ๊เล็กเริ่มขายมาเนี่ยเจ๊เล็กเลือก
ครับ
เจ๊เล็กไม่ทราบเกรดไม่ทราบว่าจะต้องเลือกคุณภาพแบบไหนเจ๊เล็กไม่เคยมีใครแนะนำเจ๊เล็กนะคะ
ครับแม่
เพราะถ้าใครแนะนำเจ๊เล็กถ้าใครดีกับเจ๊เล็กเจ๊เล็กก็จะเอ่ยนาม
อือหือ
แต่สำหรับเรื่องแซลมอน
อืม
ไม่มีใครแนะนำเจ๊เล็กนะตั้งแต่ทีแรกคุณฟังไม่เข้าใจนะ
ครับก็คือผ่านมาด้วยตัวเองคัดมาด้วยตัวเองใช่ไหมฮะแม่
ยังไม่จบค่ะ
อืม
แม่ทีแรกขายแซลมอนก็ไม่สวย
อือหือ
แล้วทีนี้
ครับ
ทำไมถึงตอนหลังอ่ะ เริ่มซื้อกลางๆมาใช้อ๋อ มีแม่ค้ายำชายทะเลอยู่เจ้าชื่อเจ๊ออนนะคะ
อ๋อครับแม่
คุณจำชื่อผู้หญิงคนนี้ไว้เลยอยู่ติดกับเผากับพุทธ
อืม
เจ๊ออนเขาแนะนำแม่ว่าให้ซื้อเกรดแบบนี้แบบนี้
อ๋อ
แต่แม่ก็ยังไม่ถูกใจ
อ่ะฮะ
แม่ก็ใช้เกรดกลางมา
อือหือ
นะเพราะพี่ออนก็ใช้กลาง
อืมครับแม่
ทีนี้ของแม่ก็ยังไม่ค่อยถูกใจ
อ่ะฮะ
แม่ไปไอ้นี่ แม่ไปคัดสรรได้มาอีกด้วยแม่คุยกับเจ้าหน้าที่ที่แมคโครเอง เขาแนะนำว่าเกรดที่
อ๋อคุยโดยตรงเลยเนาะ
the best ที่สุดเลยก็คือสีนี้ล่ะค่ะ
อ๋อก็คือสีนี้คือสุดๆของแซลมอนเลยใช่ไหมฮะแม่
ใช่แต่แบบกลางๆก็อยู่ดีนะก็สดสด
อ่าอ่าอ่า
เพียงแค่สีมันไม่ปิ๊ง
อืม อ๋อ
สีมันจะซีด
อันนี้ก็คือถูกใจแม่เลยสีนี้นะฮะ
ๆใช่ถ้าบางที
สีนี้เกรดเนี้ยนะ
ก็มันคือที่สุดนะคะถ้าอยากได้สวยกว่านี้สดกว่านี้ก็ต้องไปย้อมสีเองนะคะ
อืม <laughs> อาจจะต้องไปญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ไปดักเอานะครับ <laughs> แล้วก็นะฮะทุกคนตอนนี้นะครับตั้งแต่ที่ทุกคนรับชมอยู่นี่คือวันคลิปวันที่19นะครับทุกคนเปิดแล้วพิ้วครั้งที่7แล้วนะฮะทุกคน
ค่ะ
ปิดวันที่24นะครับทุกคนแม่จะยำวันที่25และวันที่26นะฮะทุกคน
ส่ง
ส่งยำให้ทุกคนเลยนะครับจะเป็นส่งช่วงเช้านะครับทุกคนรับกับบริษัทอินเตอร์เอ็กเพรสนะครับ
ทำ จ้ะ จ้ะ
รถคันสีฟ้านะฮะทุกคน
งวดนี้จะเปิดไวแล้วปิดไวอีก
อืม
ก่อนล่วงหน้า1 วันเพราะว่า เขาจะติดช่วงวันหยุดนะคะแต่จะได้ให้คุณซันดิวเรียบร้อยแล้วว่า
อืมเขามี ครับ
จะไม่มีการผิดพลาดวันที่เราส่งแล้วไปชดเชยไม่ชดเชยนะคะเขาจะส่งเราให้ครบ
อืม ครับอ๋อก็คือส่งไปแล้วไม่มีการค้างไม่มีอะไรแน่นอนนะครับทุกคน
ไม่มีค้าง เขาต้องดิวไว้ให้ดีแล้วว่าถ้าค้างมันจะยากนะคะ
ใช่แล้วของเราเป็นของโซตาโนแม่เนาะ
คืออาจจะค้างได้คุณอาจจะไปดูแลใส่น้ำแข็งให้เราให้ดีแต่คนรออ่ะเขาไม่ประทับใจละค่ะ
ครับ
เขาต้องไม่พอใจแน่เพราะเขาตั้งใจรอ
ใช่
วันแล้ว2 วันแล้ว
<laughs>
3 วันแล้วก็ไม่ได้นะ
ใช่ และทีนี้นะฮะทุกคนสำหรับรับหิ้วนะทุกคนกติกาง่ายๆฟุกจะบอกทุกคนนะฮะ ก็คือทักมานะครับพร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรจัดส่งนะ แล้วก็รายละเอียดยำนะครับทุกคนว่าลูกค้าต้องการยำอะไรยังไงเซตไหนนะครับ พร้อมระบุรสชาติเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางนะฮะปลาร้าไม่ปลาร้าชูรสไม่ชูรสนะฮะ ระบุมาได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมระบุมาว่าข้าวโพดมะม่วงไหลบัวหรือเป็นเกาเหลานะฮะ
หรือถ้าอย่างนี้พี่ปุ๊กเอาลูกพูดไปก่อนก็ได้
ที่ ครับแม่ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆนะฮะทุกคนที่ฟุกจะแจ้งนะครับ และทีนี้คือค่าจัดส่งค่าหิ้วอะไรเนี่ย เดี๋ยวฟุกจะแจ้งให้ฟุกจะมาเป็นข้อความลิสต์เดียวเลยนะให้ทุกคนได้ทราบรายละเอียดนะครับ และทีนี้นะฮะทุกคนสำหรับรับหิ้วรอบนี้นะครับรับหิ้วทุกรอบแหละก็คือลูกค้าทักมาเนี่ยถ้ารายละเอียดครบตามที่ฟุกพูดเนี่ยฟุกก็จะสรุปยอดให้ได้เลยนะแต่บางคนแบบว่ามาไม่ครบอ่ะฟุกก็ต้องรอนะครับบางคนไม่ตอบอ่ะแบบเป็นชั่วโมงไม่ตอบนะฟุกก็ข้ามไปออเดอร์อื่นก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ทีเนี้ย ฟุกขอแนะนำเป็นว่าทักมาแล้วโอนเลยนะครับก็คือฟุกจะล็อกคิวให้นะฮะ สำหรับคิวจะได้คิวแรกๆเลยนะแล้วคือถ้าล็อกคิวไว้แล้วเนี่ยแม่เล็กจะเตรียมของไว้ให้นะครับและคิวแรกๆเนี่ยข้อดีดีอย่างดีอยู่อย่างตรงที่ว่าลูกค้าสั่งอะไรมาก็ได้ครบหมดเนาะ
จ้ะ ถูกต้อง
ใช่ครับถ้าเป็นบิลแบบบิลที่100กว่า150เนี่ยโอ้โห
นะ
บางอย่างมันก็ไม่ได้อะเนาะสมมติตัวอย่างเช่น บิลที่150อยากได้ปูม้าสุกเนาะ แล้วปูม้าสุกหมดอ่ะแม่ก็ต้องใส่เป็นก้ามปูไปให้นะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
หรือถ้าเป็นก้ามปูหมดเลย แล้วปูม้าสุกก็หมดอีก ทีเนี้ย แม่ก็จะใส่อย่างอื่นไปแทนนะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะฮะแม่ใส่ไปให้ได้นะครับ แม่ก็จะใส่ให้มันถั่วๆกันไปนะฮะ ลูกค้าจะสังเกตง่ายๆ ถ้าไม่ได้อะไรนะครับ ลูกค้าลองสังเกตดูว่ามีอะไรได้ไปเป็นพิเศษไหม นี่นะฮะ
มีใครแอบเห็นเจ๊เล็กอ้วนไหมคะ
<laughs>
คุณโทษนะคะ เนี่ยค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะ เจ๊เล็กค่ะ
<laughs>
เจ๊เล็กไม่มีอะไรจะพูดค่ะ
ครับ <chuckles>
พยายามนึกในใจว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
โอ้โห
แต่ไปไปมามาอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอ้วนเหมือนสัตว์ประหลาดนะเนี่ย
<laughs> โควิดเป็นโควิดทำฤทธิ์
โควิดเป็นเหตุนะ
โควิดทำฤทธิ์นะฮะ
โอ้โควิดเป็นเหตุ
ใช่แล้วแม่อยู่บ้านเนี่ย ถามว่าถ้าแม่ออกไปขายอ่ะไม่ใช่ว่าแม่ไม่ได้ยอดหรือยอดตกนะทุกคนที่แม่หยุดเนี่ยแม่หยุดเป็นเดือนๆเนี่ยหยุดเพราะว่าแม่ก็ save ตัวเองและลูกค้านะครับทุกคนสมมุติถ้าแม่ออกไปอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะขนาดแม่ยำ3ครกแล้วแม่ยำเร็วแค่ไหนทั้งวิ่งยำด้วยเนาะขนาดเหวี่ยงทัพพีแล้วอะไรแล้วนะฮะยังไม่ทันเลยนะ
โอ้ เราพูด เราพูดไปในคลิปคุณสั่งเยอะ
แล้วคือลูกค้าแบบว่าลูกค้าอย่างที่ทุกคนเห็นอ่ะก็คือลูกค้าเต็มร้านแม่เลยนะครับทุกคน
จ้ะ
มันก็เสี่ยงอ่ะก็คือหลายๆคนมาชุมนุมอยู่ที่เดียวกันอ่ะนะครับ
เตียง พี่โฟก ฟังแม่นี่
ครับแม่
เคสแรกก่อนที่คนเห็นเจ๊เล็กเอาน้ำยำธรรมดามาตักซีฟู้ดเนี่ย
อืม
ทัพพีใช้ด้วยกันได้นะคะ
อืม
ไม่ติดโควิด
มันเป็นรสชาติที่ไม่ต่าง
ไม่ติดโควิด
<laughs> ไม่ติดโควิดนะฮะ
แต่ถ้าน้ำยำธรรมดาแล้วไปจุ่มปลาร้าติด
อาจจะติดนะฮะไม่ใช่ติดโควิดนะติดปลาร้า
ติดปลาร้า นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเจ๊เล็กจะแจงเมนูนี้ให้ฟังหน่อยดีกว่า
ทำไมฮะแม่
อันนี้คุณพิมพรนะคะ
อืม
สั่งยำยกร้านมาไม่เอาไข่แมงดาปลาร้านัวๆรสจัดเผ็ดกลางโคตรล่องไหล
ครับแม่
นะพี่ปุ๊กแม่จะให้ดูนี้
อืม นี่นะฮะทุกคน
เจ๊เล็กก็จัดให้เยอะแยะเลยแต่คุณพิมพร พี่ปุ๊ก
ครับ
คุณได้ปูไข่ดองไปหนึ่งตัวคุณไม่ต้องตกใจนะ
โอ้
แล้วเจ๊เล็กเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดให้คุณไปด้วยนะคะ
ย คุณพิมพรนะฮะ
จ้า
นี่ บิน54นะ
จ้า
คุณพิมพรถ้ารับชมอยู่นะครับ
คุณไม่ต้องตกใจนะคะ
ไม่ต้องตกใจนะแม่ให้ปูไข่ดองไปนะครับ
ดิฉันจะดูตามความเหมาะสมนะคะ
อืม
แล้วทำเจ้านี้เสร็จอีกหนึ่งเจ้าคือคุณ ลุงรัตน์นะคะ
ครับแม่
คุณลุงรัตน์จุธาจันทร์นะคะเดี๋ยวเจ๊เล็กทำบิลคุณเสร็จ
อืม ครับ
เจ๊เล็กมีของใหญ่ให้ดู
โอ้โหเอาราคารวมโอ้โหนี่เป็นไงทุกคนบิลนี้มีราคา
นะคะ
5,300 นะฮะทุกคน
ค่ะ
โอ้บวกค่าส่งค่าหิ้วด้วยโอ้โหลูกค้าท่านนี้สั่งเกือบหมื่นเลยนะ
แต่คุณลูกค้ายินยอม คือไม่ถึงแล้วค่ะเดี๋ ลูกค้าตกใจ
<laughs>
นะค่าหิ้วคุณซันก็พอประมาณเพราะว่าเราดูแล
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณลูกค้าต้องเสียค่าส่งเองคุณซันก็ดูแลนะตกลงกันไป4 ลังนะฮะ
โอ้บ้านเดียวสี่ลังเลยทุกคน
อ่าฮะ
ก็คือแบบโอ้อลังมากนะฮะ
ไข่เจียว ไข่นี่จะเล็กแถมไข่แดงไป4 ฟองนะคะอย่าตกใจ นะเดี๋ยวจะมี นะ
อืมครับ
เดี๋ยวคุณจะไปมีปูไข่2 ตัว
อืมครับแม่ แม่แล้วฟุกสงสัยอยู่อย่างถ้าแม่รับหิ้วแบบเนี้ยถ้ารับหิ้วแต่ละรอบอะมีลูกค้าแบบว่าลูกค้าประจวบสั่งบ้างไหมแม่
แป้งมัน จ๋า อ๋อ มีนะคะบางท่านเจ๊เล็กยังคุยในคลิปคุณซันเลยบางท่าน สงสัยแล้วว่าไม่เจอเจ๊เล็กเลย
อืม
หนึ่งทำไมไม่เจอเจ๊เล็กที่ตลาดเจ๊เล็กไม่ได้ไปตลาดนานแล้ว
อื
เพราะเจ๊เล็กก็
ม
save ค่ะ
ครับ
save ตัวเองให้รถขาประจำมาส่ง
อืม อ๋อ
นะ สอง
ครับแม่
ที่ว่าทำไม พี่พูดถามว่าทำไมอะไรเกี่ยวกับลูกค้าประจวบเนี่ยคือ
ครับ
แม่ถ้าว่าช่วงแม่ทำยำเนี่ย แม่จะทำทุกวันจันทร์ใช่ไหมคะ
ครับแม่
พอลูกค้าแม่โทรมาแม่ก็จะแจ้งว่า หนูจะยำวันจันทร์นะคะ เดี๋ยว
อ๋อ
ช่วงเย็นๆหนูก็จะยำไว้ให้ ขาประจำกันก็ไม่ต้องโอนเงินหรอกแล้วเดี๋ยวเย็นให้น้องไปส่ง
อ๋อ อ๋อส่วนมาก อืม แล้วคือบางคนลูกค้าประจำส่วนมากก็ตามมาจากน้อยนาเหมือนกันเนอะแม่เนาะ
ขาประจำเยอะ ค่ะแล้วท่าน
Facebook น้อยนาน้อยนาอัปเดตตลอดนะฮะ
จะ แล้วท่านใดที่หวังดีกับเจ๊เล็กเข้าใจว่าเจ๊เล็กยอมทิ้งลูกค้าหน้าร้านเจ๊เล็กไม่ทิ้งนะคะ
อืม
ลูกค้าทราบเหตุผลดีว่าเจ๊เล็กมายืนอยู่ที่บ้าน
ครับ
เพื่อประสงค์เพื่ออะไร
อืม
และไม่ไปร้านประสงค์ของเจ๊เล็กคืออะไร
ครับแม่
ลูกค้ารักเจ๊เล็กจริงก็โทรหาเจ๊เล็กแล้วก็ติดตามแล้วก็ทราบ
อืม
ท่านที่ไม่เข้าใจก็ เจ๊เล็กอยากให้มาเจอคลิปนี้นะคะแล้วคุณจะได้เข้าใจตัวเจ๊เล็กนะคะ
ครับแม่
ถ้าคุณเข้าใจเจ๊เล็กเจ๊เล็กจะขอบพระคุณคุณมาก
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วเจ๊เล็กกราบขอบคุณลูกค้า แฟนคลับของเจ๊เล็กในจังหวัดประจวบที่ไม่เคยทอดทิ้งผู้หญิงคนนี้
<laughs>
โทรมานะคะ โทรมาดีเลยเนี่ยเดี๋ยวน้องไปส่งหลายเจ้าเลย
เห็นพี่ซันแอบเมาส์อยู่ว่ามีลูกค้าประจวบไปเจอพี่ซันนะฮะบอกพี่ซันเมื่อไหร่จะเลิกรับหิ้วยำอ่ะอยากกินยำเจ๊เล็ก
นะ บางท่านนะคะแกล้งตีคุณซัน
<laughs> เดินไปสะกิดนะครับพี่ซันเมื่อไหร่จะเลิกรับหิ้วสักที
แล้วแม่ ถามพี่ซันว่า
<laughs> ครับ
พี่คนนั้นเขามาหยอกน้องซันทำไมอะลูก
<laughs>
อ๋อ
ครับ
ก็หนูว่าสิไปหิ้วยำอยู่หิ้วยำของแม่เขาโทรมาหาน้อยหน่าไม่รู้กี่รอบเขาไม่ได้กิน
อ๋อ <laughs> น้อยหน่าก็บอกว่าอ๋อรับหิ้วยำกับพี่ซันอยู่ค่ะอ๋อลูกค้าเลยรู้จักพี่ซันเลยนะฮะ เรียบร้อยทีนี้รู้ตัวเลย
จำ ไม่มีวันลืม
ทีนี้รู้ตัวแล้วนะฮะ <laughs> นี่ทุกคนอันนี้ก็คือบิลราคา 5,300 ใช่ไหมฮะแม่
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือเสร็จหมดยังแม่
ยังไม่เสร็จแต่เจ๊เล็กกราบขอบพระคุณคุณก่อนนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณคุณมากๆที่คุณเล็งเห็นว่าดิฉัน หยุดอยู่บ้าน เพื่อ save โควิดนะคะ
ครับ
แล้วคุณก็เหมือน ลูกค้าหลายๆท่านที่คล้ายๆมาช่วยชีวิตดิฉันไว้
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ไปหน้าร้านนะคะ
ครับน่าจะอีกนานเลยเนาะแม่เนาะ
เราได้ยอดเท่าไหนเราจะทำใจยอมรับว่าได้เท่านั้นแต่ยอดเราก็ไม่เคยน้อยแล้วค่ะ
ครับ <laughs>
นี่นะคะเป็นกุ้งตัวใหญ่ของคุณ
อันนี้เป็นไซส์ไหนฮะแม่
กุ้งอบเกลือ18ตัวโล
อ๋อเป็นกุ้งโอ้โหไซส์18ตัวโลนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะแม่
โลละ454 กิโล
อ๋อเป็นไซส์ใหญ่สุดของแม่เลยนะครับสำหรับกุ้งอบเกลือนะทุกคน
พี่โฟก
ครับ
เอาไปดูเอานะนี่แหละทั้งหมดของคุณลูกค้าลูกรับไป
นี่นะฮะทุกคน
เพราะเดี๋ยวแม่จะลุยต่อแล้วลูก
นี่
ไม่ได้คุยพี่ปุ๊กเยอะ
ยำไข่ปูก้ามปู4กล่อง1 2 3 4นะครับ มาต่อกันที่3ไข่แมงดาไข่ปูไข่ปลานะครับ นี่3ไข่นะครับ1 2 3นะฮะทุกคน นี่ยำกุ้งสุกต่างๆนานานะครับ บินนี้โอ้กุ้งอบเกลือไซส์ใหญ่สุด450นะฮะ4 กิโล
ใช่
1,800 บาทนะฮะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับยำทุกออเดอร์ไม่ปลาร้านะครับ
อ่า
นี่ลูกค้าระบุมาเนาะ
ค่ะ
เบ็ดเสร็จแล้วบินนี้ 5,300 บาทนะครับทุกคน
ค่ะ
ไม่รวมค่าส่งและค่าหิ้วนะครับ
เจ๊เล็กได้ยินแว่วๆตั้งแต่คุณโทรมาหาคุณซันวันนั้นคุณซันนั่งอยู่ข้างเจ๊เล็ก คุณถามว่ากันเชียงปูอะโลละเท่าไหร่แล้วคุณก็เปลี่ยนเป็นไข่ปูก้ามปู4ชุดอะนะคะ จากใจผู้หญิงคนนี้เลยค่ะวันนั้นเจ๊เล็กทำ ปูนึ่งทานเอง
ครับแม่
เจ๊เล็กยักกันเชียงของทุกคนเอามาให้คุณ <laughs> แต่เจ๊เล็กแกะเนื้อมันมีแตกบ้างอะนะคะเพราะว่าเจ๊เล็กก็จะห่วงทานข้าวแล้วก็แกะให้คุณ
<laughs> อ๋อ อ๋อโอ้ถึงว่าทำไมวันนั้นแม่ชวนฟุกมากินปูม้าแล้วฟุกว่ากันเชียงมันหายไปไหน
นะคะ แล้วไม่มีกันเชียง แล้วเนี่ยมีเนื้อด้วยเหรอลูกอันนี้คือเจ๊เล็กแถมให้คุณนะคะ
<laughs> โอ้
พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้คุณไป1ขวดนะคะ
แม่แถมไปเลยนะครับ อันนี้1กล่องกี่บาทนะครับแม่
ประเมินราคาไม่ได้ค่ะมันอยู่ที่ใจค่ะ
อ๋อครับอันนี้แม่แถมไปนะฮะซึ่งไม่มีราคากำหนดหน้าร้านนะทุกคน
นะ คือถ้าเปรียบเทียบจริงๆเลยถ้าจะประเมินจริงๆก็ กล่องนี้ก็ได้ใจมาตั้ง 5,300 นะคะ
<laughs> ได้ใจ5,300นะฮะ
จ้า เดินเข้ามาระวังเลอะลูก
จะพยายามหลบนะฮะ
แต่แม่จะไปด้วยแล้ว
ปึ๊บอันนี้คือขวดละ60นะทุกคนที่ฟุกถ่ายนะแต่ถ้าใครอยากได้แบบไหนก็ฟุกทักมาฟุกส่งให้นะฮะ17อย่างนะ ฟุกบอกเลยว่า17อย่างนะครับมีให้เลือกสำหรับน้ำยำนะ
ค่ะ
ก็คือเลือกได้เลยนะครับทักมาบางคนไม่รู้นึกว่ามีแบบ
ค่ะ
original นะฮะมีแบบปลาร้ามีซีฟู้ดมีซีฟู้ดปลาร้าแล้วก็มีน้ำปลาร้ามีน้ำตาลเคี่ยวอันนี้คือที่คนส่วนใหญ่จะรู้นะครับ
มีแค่ไม่กี่อย่าง ค่ะ จ้า
แต่ที่คือหลักๆเนี่ยคือทักมามี17อย่างแม่สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ17อย่างเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
ดิฉันว่าจะคิดมากกว่านี้อีกค่ะ
<laughs>
แต่ว่ากลัวเวลา คุณออเดอร์ดิฉันมาดิฉันก็เหมือนจะเวียนหัวเหมือนกัน
สมมติสั่งมา17เจเล็กเอา17 17 17รสชาติเลยอย่างละ3ขวดนะฮะโอ้โห
แล้วถามว่าใครเป็นตัวต้นคิดก็ดิฉันเอง
<laughs> แม่ฟุกเหมือนไปอ่านเจอมามีคนสงสัยว่าแม่วัตถุดิบอะแม่ได้มาจากที่ไหนบ้างคะแม่
นะ เนี่ยค่ะ หน้าบ้านเจเล็กเนี่ยค่ะอ่าวประจวบเนี่ยค่ะ
อ๋อได้จากอ่าวประจวบเราเลยใช่ไหมฮะแม่อ่าวไทยเนี่ยใช่ไหมแม่
ของเจเล็กทุกชิ้นอ่าวประจวบ
อืมทุกชิ้นทุกอันใช่ไหมฮะ
นะคะ ถ้ามีอะไรขาดแคลนจริงๆก็มีของมหาชัยบ้าง
อืม
นะแต่ไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะผ่านมือดิฉัน
อ๋อ แต่มหาชัยไม่ต้องกลัวนะครับเจ๊เล็กไม่ได้ลงนะปลาทูหน้างอคอหักนะ
แต่คุณไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรหมดค่ะ
<laughs> ครับ
ดิฉันดูแลเองมาตั้ง4
อืม
ปีกว่าแล้ว
อืมแต่คือวัตถุดิบหลักได้จากอ่าวประจวบใช่ไหมฮะแม่
ใช่เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าเจเล็กชอบมากเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ใช่ไหมแม่
ใช่นะ
อ๋อ
ก่อนเลยนะชาวต่างชาติ
ครับแม่
มากับภรรยาคนไทย
อืม
ชอบสั่งน้ำจิ้มซีฟู้ดเจเล็กไปเป็นถุงเยอะๆอ่ะ50หรือ 100อ่ะ
อืม อ๋อ
ไปตกหมึก
อ๋ออ๋อใช่อ่าวประจวบมีบริการขึ้นเรือตกหมึกนะฮะ
ตกหมึกใช่ค่ะ
เอาโอ้ยทุกคน
แล้ว คุณ
<laughs> ซีฟู้ดอ่ะก็คือซีฟู้ดไปถึงทำกินได้เลยนะฮะตกหมึกขึ้นมานะฮะหย่อนหมึกขึ้นมาเทซีฟู้ดทานได้เลยนะฮะ
คะ ค่ะ แล้วชาว
มันจะก็จะได้บรรยากาศนะฮะทุกคน
จ้ะ พี่ฟุกแล้วชาวต่างชาติพอทานเสร็จแล้วทำท่านี้เลยนะ
ทำไมครับ
มาบอกเจเล็กว่า very spicy
<laughs>
ภรรยาสั่งให้
อ่า
ก็ภรรยาบอกว่าทานเผ็ดได้ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อย
อืม บอกเลยนะฮะถ้าอยากได้สดบนบกนะ
นะ
ขึ้นเรือไปทานในทะเลนะครับหรือถ้าอยากได้สดกว่านั้นนะฮะใส่ชุดดำน้ำลงไปทานเลยนะครับ
ค่ะ นะ อ่า ท่านใดคะเจ๊เล็กขอเสียงหน่อยคุณฟุ๊กพูดจาหน้าโดนตบก็คอมเมนต์มานะคะ
<laughs> หยอกเล่นนะครับ ก่อนปิดคลิปนะฮะทุกคนก็โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะไม่กวนแม่แล้วก็ให้แม่
ค่ะ
มาฟุกไม่ยุ่งแม่กว่าให้แม่ยำยาวๆเลยนะครับทุกคน
ค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องฟุกกันด้วยนะครับ ใครที่อยากมาทานยำร้านเจเล็กนะช่วงนี้แม่หยุดยาวนะครับทุกคนแต่แม่มีบริการรับหิ้วนะก็คือออเดอร์มาได้เลยนะครับทุกคนแต่คลิปที่ทุกคนรับชมอยู่เนี่ยจะเป็นคลิปที่ถ่ายไว้วันที่19นะฮะทุกคนทักมาทิ้งไว้วงเล็บมาด้วยว่ายำครั้งที่7นะครับทุกคน
จ้ะ
ชื่อเบอร์โทรติดต่อนะครับสถานที่จะส่งนะ เมนูยำระบุรสชาตินะครับปลาร้าไม่ปลาร้านะครับเผ็ดน้อยกลางมากชูรสไม่ชูรส
ค่ะ
ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวหรือเป็นเกาเหลานะฮะทุกคน
ก่อนลูกปิดเดี๋ยวแม่ขอเสียงหน่อยนะ
ครับแล้วก็น้ำยำทักมาได้นะครับฟุกก็จะส่งเลทน้ำยำให้นะฮะทุกคนน้ำยำขอย้ำอีกครั้งว่าพี่ซันไม่ได้คิดค่าหิ้วใดๆนะครับพี่ซันส่งให้นะครับ
แต่แนะนำว่าให้สั่งกี่ขวด
ก็คือพี่ซัน ฟุกแนะนำว่านะฮะราคาเริ่มต้นที่150 200นะครับทุกคน กรุงเทพและเขตปริมณฑลเนี่ยเริ่มต้นที่ไม่ใช่150ดิ170นะฮะทุกคน
ค่ะ
เป็น170นะฟุกแนะนำสั่งตั้งแต่สั่ง5ขวด6ขวดประมาณเนี้ย5 6 7ขวดนะทุกคนสั่งได้
จ้ะ
สำหรับไซส์เริ่มต้นนะครับอันนี้คือเริ่มต้นเลยเนาะฟุกแนะนำนะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าสั่งเนี่ย5ขวด5 3 5 6 30นะฮะ300บาทนะครับ มันก็จะคุ้มกับลูกค้าก็คือลูกค้าสั่งค่าส่งเริ่มต้นก็170แล้วเนาะแต่ลูกค้าสั่งขวดเดียว60บาทอ่ะ ฟุกเองก็แบบเหมือนแป้วๆเหมือนกันฟุกก็อยากให้ลูกค้าคุ้มนะฟุกก็ไม่อยากให้ลูกค้าเสียความรู้สึกอะเนาะ แต่อันนี้คือเป็นค่าจัดส่งของบริษัทนะครับทุกคนไม่ใช่ฟุกกำหนดขึ้นมาเองนะ
ค่ะ แม่จะขอพูดอย่างนี้ เจ๊เล็กให้ค่าให้ความสำคัญคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเจ๊เล็กจะกราบขอบพระคุณบินใหญ่เจ้านี้สักหน่อย ใหญ่หรือไม่ใหญ่รับทุกท่านนะคะ
อืม ครับ
และกราบขอบพระคุณนะคะที่คุณ ให้ความไว้วางใจในตัวเจ๊เล็กและน้องนะคะ <coughs> ถ้าคุณถูกใจโอกาสหน้าเราคงได้พบกันอีกนะคะขอบคุณค่ะ